สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมกับ BearWhiteGame R อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม War Thunder อีกรอบนะครับผม โอเคผมก็จะมารีวิวเจ้ารถถังอิตาลี AB41 นะครับผม อย่าเพิ่งมองข้ามมันไปนะครับว่าเห็นว่ามันเป็นขั้นแรกๆแต่ผมจะบอกข้อดีจากประสบการณ์ที่ผมลองเล่นมันมานะครับผม คือมันสนุกมากเลยนะครับ ข้อดีของมันเลยก็คือมันเคลื่อนที่ไวมากครับเห็นนะครับว่าปกติรถถังส่วนใหญ่จะเป็นตีนตะขาบนะครับผมแต่อันนี้มันเป็นล้อก็คือยานเกาะทั่วไปนะครับผม ซึ่งสามารถปืนมันยิงเจาะเกาะไม่ได้เน้นทำลายขนาดนั้นเน้นเจาะเกาะไปให้คนข้างในรถถังตายแล้วก็สามารถเอาไปยิงเครื่องบินได้ด้วยนะครับผมประมาณนัด2นัดก็ร่วงเลยนะครับ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองเข้าไปให้ดูก็ได้นะแต่ว่าข้อเสียก็รู้ๆกันอยู่นะครับดูจากสภาพมันก็รู้แล้วครับว่าอย่างเบาครับ แบบเปราะบางมากครับผมโดนนัดนึงก็ไปแล้วครับ แต่ถ้าโชคดีก็2นัดครับผม นะครับอันนั้นคือโชคดีแล้ว โอเคก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ไปรับชมด้านในกันเลยดีกว่านะครับ มาครับใส่แว่น โอ้ยกันเนอร์ตายครับคนขับก็ตาย หามุมไม่ได้ยิงได้เยอะกว่านี้เนี่ย โอ้ย ขอสะกิด ไม่เข้าเลยต้องอ้อมข้างหลัง โหแล้วเพื่อนจะเบียดทำไมวะเนี่ย ต้องอ้อมละไป ไม่โดนเลย ไปแล้วครับ ต้องโรยแล้วอย่างงี้ โอ้ย โอ้ยเฉียดเฉียด ทำให้เขาไม่ตายนะอ๋อตายละ เมื่อกี้เราก็ทำให้คนเขาเจ็บหนักอยู่นะบาดเจ็บกันทุกคนนะ ดูนะครับผมคะแนนไม่จำเป็นต้องฆ่าคะแนนก็ที่4ครับ อุ๊ย โชคดีเขายิงไม่เข้า รอดแบบหมุน ฉิวเฉียด โอ้ รู้สึกว่า B เนี่ยเต็มนะครับ มีหนึ่งคันวิ่งมาข้างหน้า ต้องช่วยเพื่อน สวยแล้ว เอาเจ็บเลยครับโอ้ยเด็กกันเนอร์ไม่ตายนะผมระวัง โอ้โห อาจอย่างนี้ gunner ตายครับ เจาะได้เวลาเจาะใต้รถถังครับ ใครเอ้ยมันยังไม่ตายว่ะ ตรงนั้นมันเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วตอนนี้ เจาะให้เข้าเข้าแล้วไป โอเค ต่อไปเป็นคุณ คนขับตายครับ โอเคครับเอาไงต่อครับ เจาะเข้าไปครับ โหยแม่งยิงไอ้นี่เรา ตาย ถอยครับ ให้เพื่อนบังให้เพื่อนบัง อ๋อพระเจ้าช่วย คนเราจะตายหมดแล้วรีโหลดช้าเลย มาลงไป เอาไง อ้อมไปเพื่อนอ้อมไปแล้ว ค้างอย่างนี้ โอ้โห เจาะครับถึงยิงไม่เข้าก็ยิงไปก่อน เรา reload นานนะผมเพราะคน reload ตายนะครับ ผมเมื่อกี้ผมเริ่มมองได้ ตรงไหนยังไม่ตาย โหลดเร็วเพื่อนโหลดเร็วๆนี่มันของฟรีเลยเนี่ย เร็วๆ โอ้ไม่ทัน แต่เพื่อนรอดได้ไงไม่รู้เมื่อกี้ มีใครแถวนี้ไหม เดี๋ยวผมขอ เติมคนก่อน ก็น่าจะดีเหมือนกัน เอาเครื่องบินไปดูหน่อยดีกว่าปะ เปลี่ยนใจทันไหมเนี่ย ตรงทางด้าน A ไม่มีใครอยู่นะครับเนี่ย ไม่ร่วงนะ ช่างเถอะผมไม่สนใจหรอกผมเอารถเล่นรถถังดีกว่า เรียบร้อยไปสิครับ เดี๋ยวผมมีใครมาไหมโอ้โหเต็มเลยเขาบอก โอ้โหไม่ตายวะค่ะ สั่งระเบิดลงเลย มันมาละ มีเพื่อนไหมมีเพื่อนมาอยู่คันนึง โอเค ไม่เป็นไรโอ้โหคะแนน เก็บได้2คันก็ถือว่าเจ๋งแจ๋วละ นี่มันอยู่บนนี้ ข้างหน้ามีใครหรือเปล่า ถ้ามีเราจะได้ไปครับ โอเค โอ้ยกำลังหลอยเลย โอ้โห กำลังมาหลอยตายกันหมดเลย โอเค ยิงไปครับยิงสุ่มไป โดนนะผมทำ damage อยู่เหมือนกัน เพื่อนน่าจะไปหรือเปล่าเพราะติดไฟ เครื่องยนต์พังครับโอเคเราก็อย่างน้อยเราก็ได้คะแนนช่วยนะครับ โอ้แถวนี้เหนื่อยมาก ขึ้นตรงนี้ดีกว่า ตรงสโมกน่าจะมีพวกมันอยู่สักคันหนึ่ง ถ้าดูในแผนที่นะอ๋อรถถังอเมริกานะครับ ระเบิดไปไม่ทันใครเขาเลย โอเครู้สึกว่าฝั่งเราได้เปรียบอย่างมากเลยครับ ไป ขึ้นตามถนนไป โอ้ย gunner ไม่ตายครับแค่คน reload ตายเลย commander ตายอีก โอ้โห คนนั่งทางด้านซ้ายยังโอ้ยไม่ทัน เนี่ยได้ที่4ก็ถือว่าไม่เลวนะครับเนี่ย ที่พีขึ้นกระจาย ทางขวามือมีอยู่ ข้างหน้าก็มีคันหนึ่งโอ้โหระเบิด จบเกม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิว AB41 นะครับผมยานเกาะของอิตาลีนะครับ เสียดายที่ผมไม่ได้เอาไปยิงเครื่องบินให้ดูนะครับผมพอดีมันไม่มีให้ยิงนะครับ ก็เอาไปไล่ยิงรถถัง ช่วงแรกๆก็สนุกเหมือนกันนะครับผม ก็ถ้าจะมาย้ายมาเล่นอิตาลี ช่วงแรกๆก็ให้มาทาง สายนี้นะครับผม เนี่ยซ้ายสุดเลย โอเคครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมบ้างนะครับผม อยากให้รีวิวรถถังคันไหนก็บอกไว้ได้ที่ใต้ คอมเมนต์เลยนะครับโอเคยังไงก็สวัสดีครับ